สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาเรืองเลิศศิลป์จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้เราอยู่ในงานพิธีมอบโล่รางวัล ประกาศเกียรติบัตรและประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการ และสถานศึกษา และสตรีดีเด่นประจำปี 2563 งานปราจีนบุรีอวอร์ดค่ะ 2020
วันที่ 22 ธันวาคม 2563 นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน สถานประกอบกิจการต้นแบบด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สถานศึกษาปลอดภัย มาตรฐานแรงงานไทย โครงการสถานประกอบกิจการร่วมใจให้โอกาสผู้เสพผู้ติดยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคม รางวัลมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. โครงการโรงงานสีขาว และรางวัลสตรีผู้ประกอบอาชีพอิสระดีเด่น สาขาสตรีผู้ประกอบอาชีพอิสระดีเด่นภาคกลางประจำปี 2563 จำนวน 101 รางวัล โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปราจีนบุรี จัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่อง เชิดชูเกียรติ ให้แก่สถานประกอบกิจการ สถานศึกษา และสตรีดีเด่น นับเป็นต้นแบบที่ดีอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมในทุกด้าน
โควิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีการฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆมาถึงปัจจุบัน นะครับ แล้วก็วันนี้เองก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี นะครับกับสถานประกอบกิจการนะครับสถานศึกษา นะครับรวมทั้ง
นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เปิดเผยว่า ปัจจัยที่ทำให้สถานประกอบกิจการ สถานศึกษา และสตรีดีเด่นได้รับรางวัลในครั้งนี้ ส่วนสำคัญมาจากการร่วมมือร่วมใจของนายจ้าง ลูกจ้าง จากภาครัฐและภาคเอกชน ถึงแม้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปราจีนบุรี ยังคงส่งเสริมสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการให้ความสำคัญกับกิจกรรมและโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการตามมาตรฐานที่สูงกว่าที่กฎหมายกำหนด ด้วยความสมัครใจ ด้วยการเชิญชวนให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการต่างๆ เช่น โครงการสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และ
ระดับประเทศพิเศษระดับเพชร
สวัสดิการแรงงาน โครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน
จำนวน 1 แห่ง รางวัลเกียรติยศสถานประกอบกิจการ ดีเด่น ระดับทอง
และโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
ปีที่ 1 ถึง 2 จำนวน
เป็นต้น ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ลูกจ้างได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม และมีสวัสดิการที่เหมาะสม มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่ได้มาตรฐานกฎหมาย สถานประกอบกิจการที่มีการจัดทำมาตรฐานแรงงานไทย สถานประกอบกิจการที่มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของรัฐ รวมทั้งสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยให้แก่เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ และการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสตรีทำงานทุกคน ว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญก้าวหน้า ตลอดจนขับเคลื่อนสังคมให้พัฒนาเป็นไปได้อย่างยั่งยืน
ในนามสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปราจีนบุรี ดิฉันขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ขอบคุณค่ะ